Good morning ค่ะ วันนี้วันสุดท้ายแล้วที่จะได้อยู่สิงคโปร์ เราก็เลยจะไปเก็บตกที่ Hawker Center พวก Fishball Noodle พวก Chicken Rice อะไรเงี้ย ถ้าอยากกินอีกก็ เดี๋ยวจะไปเก็บตกที่นี่เลย มี plan การกินยังไงบ้างคะ
กินให้หมดไม่ต้องเหลือตังค์กลับบ้าน
แล้วตังค์เหลือเท่าไหร่คะ
22.5 ครับ
พ่อหนุ่มคนนี้นะคะ เห็นหน้าเครียดๆเมื่อกี้ถามเป็นอะไรเหนื่อย เปล่าเรากังวลเรื่องรองเท้าใหม่ นี่ค่ะเพิ่งถอยมา ไม่กล้าเหยียบ ต้องเดินขาห่างๆจะได้ไม่สีกัน โอ้ยเนาะ อ่ะ ตอนนี้เราก็มาถึงแล้ว Hawker Center มันก็จะมีร้านมากมายรายเรียงกันเนาะ เราก็ไปเลือกหาเอาที่เราพอใจ วันนี้ปื้มอยากกิน Fish Ball Soup อะ มาถึงร้านแรกกันนะคะ นี่ Lucky Fish Ball Noodle เขาก็จะขายแบบโอ้แบบที่เราชอบกินเลย ก็คือ Fish Ball Soup ต่างๆ นานา เราสั่งอันนี้ไปแบบแห้ง เพราะว่าอยากได้น้ำมาต่างหาก แต่มันก็แบบไม่จุใจไง เราก็เลยสั่งนี่ Fish Ball Soup มาอีก เต็มเลย เดี๋ยวไปซื้อจากร้านที่สองมาก่อน ร้านที่สองของเราเป็นอันนี้ค่ะผม Chi Y Trading สั่ง sliced fish soup ไปนะ อยากกินต้มปลาร้อนๆตอนเช้า นี่หน้าร้านเขาก็ทำกันข้างหลังอย่างนี้เลย ดูเขาต้ม นิดนึงนะคะกับ Hawker Center เขาจะไม่รับบัตรและเจ้าแถบๆที่เรามีเนี่ย ก็ต้องเตรียมเงินสดมาด้วย เพื่อใช้จ่ายในนี้ อีกอย่างหนึ่งเขาก็จะมี PayNow แต่ว่า PayNow เนี่ยเราไม่มี เพราะฉะนั้นก็ เอาเงินสดนั่นแหละ Thank you แล้วก็ใส่หอมเจียวให้ด้วยครับ ไปเจอกันที่โต๊ะ ผลประกอบการ Fish Ball Noodle Fish Ball Soup แล้วก็มี Fish Soup ด้วยมีแต่น้ำๆทั้งนั้นเลย เดี๋ยวเราจะลองชิมกันนะจ๊ะ
พูดได้คำเดียวว่าอร่อย เป็นมื้อเช้าที่กินง่ายๆ เบาๆ รสชาติก็ ใส่พวกเครื่องเทศ ใส่พวก ความเผ็ดความอะไรมีหอมเจียวด้วยนะ ใส่หอมเจียวด้วย ไม่เคยเห็นมาก่อนใส่หอมเจียว โดยรวมอร่อยครับ เติมว่าปัง
จิ้มน้ำจิ้มยัง
น้ำจิ้มหมอ ชิมเปล่าๆก่อน
เผ็ดนะคะ
ไม่เอาครับเผ็ด น้ำจิ้มเผ็ด ไม่กิน
ลูกชิ้นปลาที่เนี่ย มันจะไม่นุ่มๆอ่ะแต่ว่ามันเด้งไปเลย กรึบๆเรากินเผ็ดเนาะเราก็จะใส่พริกนิดหน่อย แบบนี้แล้วพอกัด มันเด้งเลย อร่อยมากคิดถึงมาก ชอบมากเลยอ่ะ ปลา สดๆเอาไปต้ม ชิมแบบ โอ้ ใส่น้ำจิ้มด้วยอ่ะ เต้าเจี้ยวใส่พริกเหรอ ใช่ไหม สีมันแบบเข้มเลย นี่ ปึ๊บ น่าจะมีขิงข้างในด้วยอร่อยมากจิ้มกับน้ำซุปก็ยิ่งดี
ปลาที่เขาว่าสด ลองดูว่ามันจะสดจริงไหม อร่อยไม่ใช่ปลานะผักถึงคิวพระเอกของเรา ปลา ที่แบบตกจากข้างบ่อเมื่อกี้เนี่ยแล้วมาให้เรากิน จิ้มน้ำจิ้ม ปลาเนี่ยโอ้โหโคตรดีแล้วก็นุ่มมาก texture คือ รู้เลยว่าสด น้ำจิ้มก็เปรี้ยวๆ แล้วแต่คนชอบละกันส่วนตัวไม่อร่อยไม่ชอบ แต่การว่ากู๊ดนะครับ อิ่มแล้ว
ไม่ว่างให้สัมภาษณ์ค่ะกำลังอร่อยอยู่ จากที่อิ่มหนำสำราญกันแล้วที่ Hawker Center เราก็กำลังเดินข้ามสะพานลอยไป VivoCity ไปนั่งจิบกาแฟเย็นๆหน่อยเพราะว่าอุ้ยร้อนอ่ะ แต่ว่าเนี่ยสะพานลอยประเทศสิงคโปร์นะคะ คือมันแบบ อุ้ยสวย เกินไปป่ะถ้าเกิดเมืองไทยก็คือมี something ตลอดเวลา อันนี้ก็คือสะอาดมากสะอาดแบบ ยังเดินมาเนี่ยยังไม่เห็นขยะแม้แต่ชิ้นเดียว แล้วก็มันร่มรื่นมันมีไฟ แล้วมันก็สวยอ่ะ มีแบบต้นไม้อะไรที่เขาตัดแต่งมาอย่างงาม เออเนาะดีอ่ะ ถ่ายรูปสักหน่อยดีกว่า ที่ตอนแรกอะเราอยากลงไปดูร้านอะไรไม่รู้น่ารักดี แต่เขาเห็นสิ่งนี้เขาก็เลยต้องรีบวิ่งเข้ามา ถูกต้องเลย มันคือดองกี้ ดอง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 กี้ อยู่ที่ไหนไม่ว่าจะเมื่อไหร่ ก็ต้องมาให้ได้เลยดองกี้เนี่ย เฮ้ย อ่ะเราไปดูกันดีกว่าสิงคโปร์ดองกี้มันจะแบบ เป๊ะปังเท่าญี่ปุ่นหรือไม่ มันบอกว่า Scalp Cooler ทำให้หนังศีรษะเย็น สรุปแล้วก็คือดองกี้ที่เนี่ยใหญ่มากใหญ่กว่าไทยอีก แล้วมันแบบของมันเยอะเหมือนญี่ปุ่นเลยอะงง แบบพวกขนมที่เราต้องแบบบินไปโตเกียวซื้อตรงนี้มี แล้วก็ตู้คีบตุ๊กตา คือของเขาเป็นของแท้ทั้งหมดแล้วมีอะไร ลาบูบู ลาบูบูแบบคอลเลกชันพิเศษอะตัวสีขาวแล้วถือขวดโค้กอันนี้ไม่แน่ใจไม่เคยเห็นเหมือนกัน ก็เลยแบบโอ้ เขาก็เล่นใหญ่เหมือนกันเนาะ ประเทศไทยไม่มีแน่นอน เพราะว่าเราเหมือนมีตู้คีบยากมั้ง อันนี้มีในดองกี้เลยก็คือใครจะคีบก็คีบไป นะคะนี่เดี๋ยวเราไปหา ร้านนั่งนั่งจิบกาแฟสักหน่อย ก่อนที่เราจะกลับไปเอากระเป๋า แล้วก็มุ่งหน้าไปที่ สนามบิน